ธนาคารออมสิน เติบโต ยั่งยืน ตอบแทนคืนสู่สังคม ติดตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับกับรายการ เอส เอ็ม อี Smart Service นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะใครสนใจอยากจะลงทุนนะครับเป็นตู้กาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัติ ตอนนี้นะครับกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมากและแบรนด์นี้นะฮะมีกว่า เก้าพัน สาขาทั่วประเทศเลยนะครับรายได้ดีนะฮะผมจะบอกว่าการลงทุนตู้กาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัตินะครับเราไม่ต้องไปจ้างคนงานไม่ต้องมีลูกน้องบริหารจัดการก็ง่ายนะครับเอาไปเป็นรายได้เสริมได้ดีเลยทีเดียวนะครับวันนี้ครับเราได้รับเกียรติจากคุณหทัยหล่อวิทยากรนะครับรองประธานอำนวยการบริษัท ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Coffee International จำกัด มาพูดคุยกับเราแล้วก็ให้ความรู้กับเรา วันนี้ใครกำลังศึกษาข้อมูลของตัวนี้อยู่นะครับ เราจะได้ข้อมูลลึกๆ แล้วก็ลงทุนกันได้เลยนะฮะ ในรายการของเรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณพลอยครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะขอบคุณมากที่มารายการของเรานะฮะหลายคนรอบตัวผมเนี่ยโหลงทุนตัวนี้ไปเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็สบายเลยนะฮะสะดวกสบายไม่ต้องบริหารจัดการอะไรให้ยุ่งยากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จุดเริ่มต้นของตู้กาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัติมาจากอะไรมองเห็นโอกาสอะไรฮะ
ค่ะคือพลอยมองว่าคนไทยอะค่ะส่วนใหญ่คือดื่มชากาแฟเป็นอันดับต้นอยู่แล้วค่ะ
ครับ
วันเนี้ยค่ะเราจะนำแค่คือเราก็ขายกาแฟเหมือนเดิมแต่เราจะทำยังไงให้เป็นรูปแบบนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คนดื่มสะดวกสบายมากขึ้น
อืมอืม อืม ครับ
ค่ะเพราะพลอยมองว่าในสมัยเนี่ยค่ะคนทำงานเนี่ยใช้เวลาอย่างเร่งรีบเพราะฉะนั้นนะคะเราจะทำยังไงให้คนได้ดื่มแล้วก็มีในเรื่องของอนามัยตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมือไม่ต้องสัมผัสแก้วด้วย
อืม อืม ครับ เออนะฮะยิ่งยุคสมัยเปลี่ยนไปเทคโนโลยีมีเข้ามา เราก็ต้องเอามาผสมผสานกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แก้วละสิบบาทเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะแก้วละสิบบาทเท่านั้นค่ะรสชาติอร่อยด้วยค่ะแถมยังไม่มีไขมันทรานแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของครีมเทียมค่ะใช้ถั่วขาวแทนครีมเทียม
อืม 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 อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
นะฮะก็ง่ายสะดวกแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะฮะเข้ากับยุคในสมัยนี้เลยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนก็ไม่ต้องเพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเราเปิดร้านกาแฟเราจะมีต้นทุนหลายอย่าง
ใช่เพราะว่าต้นทุนในเรื่องของการตกแต่งร้านจ้างพนักงานเฝ้าร้านพนักงานคิดเงินอย่างบางคนกินหวานมากหวานน้อยแล้วก็มีต้นทุนตรงนี้เข้าไปอีกแต่ของเราค่ะคือรสชาติมาตรฐานเหมือนกันหมดเลย
อืม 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 ครับตอนนี้ทั่วประเทศกี่สาขาแล้วฮะ
ค่ะ เกือบ เก้าพัน กว่าสาขาแล้วค่ะ
โอ้เก้าพันกว่าในระยะเวลากี่ปีครับ
ใช่ ก็สามปีค่ะแต่ว่าช่วงที่บูมจริงๆอ่ะคือช่วงโควิดเนี่ยค่ะต้นเดือนต้นต้นปีเนี่ยค่ะช่วงมีนา
จริงเหรอฮะ อ๋อ
บูมมากเพราะว่าในเรื่องของคนเริ่มจะอ่ากังวลในเรื่องของอนามัยเราก็ไม่กล้าจะไปสัมผัสแก้วต่อจากคนอื่นของเราอะค่ะเครื่องอะแก้วจะหล่นลงมาอัตโนมัติเลย
อืมอืมอืม อืม ครับนะฮะก็คือในช่วงโควิดคนมาใช้บริการ
ค่ะ ค่ะเยอะมาก
นะครับกับกดตู้เนี่ยเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วคนที่เข้ามาลงทุนล่ะฮะ
คนที่เข้ามาลงทุนก็เยอะมากค่ะอย่างเดือนนึงเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยจะเป็นประมาณสามร้อยถึงห้าร้อยเจ้าของ
อืม โอ้เยอะขนาดนั้นเลยฮะ
ใช่ค่ะจะมีเจ้าของแฟรนไชส์เกิดขึ้นใหม่เยอะมาก
โอ้ เออนะนอกจากคนที่เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ใหม่แล้วคนที่เป็น เจ้าเดิมๆอยู่แล้วที่ซื้อไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สูงสุดต่อคนในกี่ตู้
ก็ยี่สิบกว่าตู้ค่ะ
ยี่สิบกว่าตู้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้
คือเขามองว่าตรงเนี้ยธุรกิจตู้หยอดเหรียญเนาะอย่างที่เราเข้าใจก็คือเสือนอนกิน
อืม ใช่
ยิ่งเรามีตู้มากก็คือเหมือนมีเครื่องทุ่นแรงทำเงินให้เรามากค่ะ
อืม อืมอืม
วันนี้เราอาจจะออกไปทำงานหารายได้อย่างอื่นแต่ว่ากลับมาเราก็มีเงินจากตู้กาแฟของเราค่ะ
อืม อืมอืมเราก็จะเห็นว่าทุกวันนี้หลายๆธุรกิจเนี่ยก็จะหันมาเป็นหยอดเหรียญกันเยอะขึ้นนะฮะตู้กาแฟเองก็ตอบโจทย์นะครับทีนี้จุดเด่นอะไรทำไมถึงมีสาขาเยอะมีแฟรนไชส์เยอะขนาดนี้นะฮะมีจุดเด่นอะไรของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
กาแฟตัวนี้ฮะ
ค่ะต้องบอกว่าของเราอ่ะดือเด่นในเรื่องของการบริการการ service เพราะว่าตู้กาแฟของบริษัทเราค่ะก็คือดูแลตลอดการใช้งานนั่นแปลว่าถ้าสมมติว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันมีปัญหาได้อยู่แล้วเนาะแต่ของเราคือถ้าเกิดเครื่องใช้ไฟฟ้าคือตู้กาแฟเนี่ยเสียหรือมีปัญหาค่ะเราเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่เลยไม่ต้องเสียค่าช่างซ่อมแม้แต่บาทเดียว
ครับ อืม อืม ครับ อ๋อ อ๋อคือถ้ามีปัญหาเปลี่ยนเลย
ใช่ค่ะตลอดการใช้งานนะคะ
อืมแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกผมว่า
ใช่ค่ะก็คือเราจะบริการ
น้อยอืม
service คือรับรองตรงนี้ถ้าเกิดมีปัญหาก็คือดูแลให้ฟรีเลยในเรื่องของการบริการ
อืม อืม ครับ
แล้วก็ตอนนี้คือมี partner ใหญ่นะคะ partner เมืองไทยประกันภัยเข้ามาร่วมด้วย
อ๋อ
คือถ้าเกิดตู้ไปตั้งเนี่ย
เผื่อตู้หายเอออันเนี้ยอืม
อ่าคนจะกังวลว่ามันเป็นตู้กาแฟอย่างเงี้ยค่ะจะโดนยกโดนงัดแล้วแบบช่วงเนี้ยฝนตกภัยธรรมชาติตู้เป็นอะไรขึ้นมาเราเคลมให้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
อืม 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 อ๋อมีประกันด้วย
ใช่แล้วก็ครบทุกสามปีเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่ด้วยค่ะ
อืมอืม อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะอันนี้คือ
นึกว่าครั้งเดียวยาวเลย
ก็คือครั้งเดียวยาวแล้วพอทุกๆสามปีคุณจะได้เครื่องใหม่กลับไปด้วยค่ะเครื่องใหม่เอี่ยมกลับไปเลย
โอ้ดีจังเลย อืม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 
ค่ะก็คือกินกำไรยาวๆจากการลงทุนแค่ครั้งเดียวค่ะ
เออนะฮะทีนี้คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจผมว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับแล้วก็ผมว่าไปตั้งที่ไหนก็ได้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะทำเลดีๆเดี๋ยวนี้เยอะมาก
ใช่ค่ะคือกลุ่มตลาดแมสอย่างเงี้ยค่ะได้เลยตลาดนัดตลาดโรงเรียนโรงพยาบาลหอพักอพาร์ตเมนต์
นะฮะ อืม อืม
คือขายคล่องมากค่ะวันหนึ่งอยู่ที่ประมาณสามสิบถึงห้าสิบแก้ว
อืม โหส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออแล้วหนึ่งตู้เนี่ยได้ประมาณกี่แก้วฮะ
ก็หนึ่งตู้หนึ่งรสชาติจะได้ห้าสิบแก้วค่ะในตู้เราจะมีให้เลือกสามรสชาติค่ะ
ครับ อ่า
จากทั้งหมดเจ็ดรสชาตินะคะ
อ๋อ
คือสามารถเลือกลงได้ถ้าสมมุติว่า
หนึ่งตู้ได้สามรสชาติแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีให้เลือกเจ็ดรสชาติแล้วแต่พื้นที่นั้นเนี่ยคนต้องการอะไรเราก็ใส่อัน่นั้นไป
ใช่ค่ะ เจ็ดรสชาติ ใช ใช่ค่ะเราอาจจะเช็คยอดขายคือตู้ของเราสามารถเช็คยอดขายได้ด้วย
อืม
ว่าเดือนนี้ยอดขายเครื่องนี้รสชาตินี้โอเคไหมถ้าไม่โอเคเราก็เปลี่ยนรสชาติได้ด้วยค่ะ
อ๋อนะฮะเราก็ต้องดูความต้องการของลูกค้านะครับพอเอาไปตั้งแรกๆเนี่ยต้องตรวจสอบเลยเฮ้ยลูกค้ามากดอะไรมากที่สุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือมีตู้เนี่ยค่ะ
อืม
มีเหมือนมีร้านกาแฟหนึ่งร้านเคลื่อนที่ได้เลย ตัวเครื่องอะค่ะจากโครงนะคะ
อืม
ถ้าสังเกตเนี่ยเราสามารถยกเอาไปออกงานเบรกสัมมนาได้อีก
ครับ อ๋อ
อย่างช่วงเนี้ยค่ะเป็นช่วงทอดกฐินอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะยกไป
อืม อืมโหดีเนาะ
งานบุญค่ะ
ไปงานวัดเลย
ใช่ไป
นะวัดเก้าวันเก้าคืนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
สบาย
สามารถสร้างรายได้ตรงนี้ต่อยอดได้ด้วยค่ะงานบุญงานแต่งงานสัมมนาจัดเบรกทุกอย่างได้หมด
อืมอืมอืม อืมนะฮะก็เป็นตู้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะลูกค้าก็มาใช้บริการ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ มีรสชาติอะไรบ้างฮะตอนนี้
รสชาติตอนนี้ก็คือมีอเมริกาโน่นะคะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบหวานเลยนะคะแล้วก็เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่โกโก้ชาเขียวนมสดชาไทยค่ะ
ครับ อืม คุณภาพของวัตถุดิบเป็นยังไงฮะ
ก็ของเราคือไม่มีไขมันทรานค่ะ
ครับ
แล้วก็ครีมเทียมเนี่ยไม่ได้ใส่ครีมเทียมคือใช้ถั่วขาวแทนครีมเทียม
อืม ครับ
นะคะมีเครื่องหมายอย.แล้วก็เครื่องหมายฮาลาลค่ะ
อืมอืมคือลูกค้าทุกคนที่ได้ชิมรสได้กดทานแล้วเนี่ย
ค่ะ
คือมันเกินราคานะ ผมว่า
ใช่ค่ะต้องต้องให้พิสูจน์เดี๋ยวจะมีให้ลองชิมเลยค่ะว่าเกินราคาคือคุ้มกว่าสิบบาทจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าไม่อย่างนั้นคงไม่มีการซื้อซ้ำที่เป็นสิบยี่สิบตู้อะค่ะ
อืมอืมอืม เออเออ ผมเคยทานแล้วก็หลายๆคนรอบตัวก็เคยใช้บริการแล้วเขาบอกเฮ้ย
อ่าค่ะ
มันอร่อยนะฮะจากเคยไปซื้อแพงๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หยอดตู้ดีกว่า
ใช่ก็คือ
อืม
save ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเศรษฐกิจตอนนี้ด้วยค่ะ
ครับแล้วก็เจาะกลุ่มได้ทุกกลุ่มเป้าหมายเลย
ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนนะฮะการติดตั้งหรือการเริ่มต้นลงทุนอะไรยุ่งยากไหมฮะ
ค่ะ อ่าไม่ยุ่งยากเลยค่ะของเราจะมีช่างไป training ให้เลยค่ะ
อืม
ก็คือสอนวิธีการที่คือตั้งตู้ปุ๊บเสียบปลั๊กเงินเข้าแล้วค่ะ
เออ
ใช่ค่ะก็คือสะดวกสบายมากแล้วก็สามารถเช็คยอดขายได้ด้วยสามารถปรับเซตค่าผงค่าน้ำอุณหภูมิได้ด้วยค่ะ
อืม อืมอืม
ต้องบอกว่าตู้กาแฟของเราอุณหภูมิเนี่ยกำลังพอดีกับความหอมของกาแฟ
ครับ
คือจะไม่สูงเกินไปค่ะอุณหภูมิของเราอยู่ที่
อืม
เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ องศาเพราะฉะนั้นความหอมของกาแฟก็ยังจะคงอยู่ค่ะ
อืม อ๋อการเตรียมพื้นที่อะไรผมต้องเตรียมยังไงฮะถ้าผมอยากจะเริ่มต้น
คือตู้ของเราขนาดแค่ ห้าสิบคูณหกสิบ เซนสูง
อืม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะเพราะฉะนั้นใครมีหน้าร้านวางหน้าร้านได้เลยค่ะ
ครับ
หรือใช้พื้นที่เล็กๆแค่เอ่อไม่เกินสองคูณสองเท่านั้นเอง
อ๋อ ต้องต่อท่อน้ำต่ออะไรไหมฮะ
ไม่ต้องเลยค่ะแค่เสียบปลั๊กสามารถสร้างรายได้ได้เลยก็คือของเราจะเป็นถังน้ำแบบคว่ำค่ะ
อ่า อ๋อ อ๋อถังน้ำแบบคว่ำก็เอาไปใส่สวมได้เลยอืมแล้วก็คอยมาเช็คหน่อยนะครับว่ารสชาติไหนหมดหรือไม่หมดยังไงถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ คือต่อไปตอนนี้เรากำลังพัฒนาแอปพลิเคชันต่อยอด
อืม
คือต่อไปเนี่ยน้ำหมดผงหมดจะแจ้งเตือนทางมือถือเลยค่ะ
เออนะฮะตอนนี้เราก็มาเดินดูหน่อยนะฮะ
ใช่ค่ะก็วันละรอบ
นะครับแต่ว่าอนาคตเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ
อืมนะฮะอันนี้น่าสนใจมากทีนี้เริ่มต้นลงทุนหนึ่งตู้ราคาเท่าไหร่ฮะ
อ่าหนึ่งตู้ราคาห้าหมื่นหกพันค่ะ ก็ได้เป็นเจ้าของแฟรนไชส์เลย
หนึ่งตู้ราคาห้าหมื่นหกพันนะฮะแล้วทุกๆสามปีก็จะได้ตู้ใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเครื่องเสียเครื่องมีปัญหาก่อนสามปีนี้หรือว่าเอ่อประกันอะไรเงี้ยเราก็จะมีประกันในส่วนของการดูแลตรงนี้ด้วยค่ะ
เออ อืมอืมอืมนะฮะราคาเท่าไหร่นะฮะ
ห้าหมื่นหกพันบาทค่ะ
ห้าหมื่นหกพันบาทคุณผู้ชมครับโอ้โหกินยาวๆเลยนะ
ค่ะ
นะฮะนั่งรอนับเงินอย่างเดียว
ใช่ค่ะต้องบอกว่ามีรูปภาพที่คนเอาเงินมากองนับเลยนะคะจน
อืม เอาล่ะฮะ อืม
พนักงานแบงค์ถามว่าทำอะไรเอาเหรียญสิบมาฝากแบงค์ตลอดใช่ค่ะ
อืมเออมีแต่เหรียญสิบไงเออเออเออนะครับผมว่าพอลงทุนตู้หนึ่งแล้วเนี่ยทุกคนอยากจะลงทุนเพิ่ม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 ไปอีก
ค่ะ
ระยะเวลาคืนทุนนานไหมครับ
คือถ้าทำเลดีๆเนี่ยสี่ถึงหกเดือนคืนทุนค่ะ
อ๋อสี่ถึงหกเดือนเท่านั้นเอง
ใช่นั้นแปลว่าต่อไปเนี่ยคือพอคืนทุนปุ๊บทุกวันคือดอกเบี้ยของเราเลยค่ะเหมือนเราฝากเงินเลย
อืมอืม ครับเราเห็นด้านนอกที่เป็นตู้แบบนี้ด้านในเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างฮะ
คือข้างในก็จะมีที่ใส่โถค่ะสามารถที่จะ ใส่รสชาติกาแฟได้แต่ละรสชาติเลยค่ะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะสามารถสต็อกเก็บของได้ด้วย
อืมอืม อืม
ค่ะ
อืมแล้วก็จะมีตัวแก้วเป็นแก้วพลาสติกถูกไหมฮะ
ตัวแก้วอ่า เป็นแก้วแก้วกระดาษใช่ค่ะ
อ๋อแก้วกระดาษอ่านะฮะแก้วกระดาษเนี่ยบรรจุได้กี่แก้วฮะ
หกสิบใบค่ะ
หกสิบใบ
ค่ะก็คือทุกอย่างจะผสานกันหมดเลยในเรื่องของแก้วในเรื่องของผงกาแฟและเรื่องของน้ำคือถ้าเราขายได้วันหนึ่งห้าสิบแก้วอะค่ะก็ไปดูแค่รอบเดียวได้เลย
อืม อ๋อ
อย่างอามีคนที่ไปวางในปักของตลาดอย่างเงี้ยค่ะยอดขายวันหนึ่งสองร้อยแก้ว
ครับ สองร้อยแก้วโอ้โหคงเดินวนดูตู้ตลอดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ก็คือเงินเข้าหลักพัน
ไม่ต้องไปทำงานอย่างอื่นแล้วผมว่า
คือจริงๆถ้าแค่เติมเติมน้ำเติมผงแล้วได้รายได้หลักพันทุกคนก็โอเคนะคะ
อืมอืม อืมผมคงคิดว่าเอ้ยตามตลาดเนี่ยดีมากเลยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าตลาดในประเทศไทยก็เยอะมากนะอย่างตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองตลาดอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเยอะเราสามารถไปตั้งได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
อืมอืมตามต่างจังหวัดมีเอาไปเยอะไหมฮะ
ก็ตอนนี้มีทั่วประเทศไทยเลยค่ะตั้งแต่เหนือลงใต้เลย
อืม อืม
เอ่อตอนนี้เกาะหลีเป๊ะบนบนเกาะก็มีลูกค้าติดต่อมาอยากจะไปลงเพื่อ
อ๋อ
support ในเรื่องของนักท่องเที่ยวอะไรด้วยค่ะ
อืมอืมโหในประเทศมีทุกจังหวัดเลยมั้งฮะตอนนี้ผมว่ามี่ครบทุกจังหวัดแล้วแล้วในต่างประเทศล่ะครับเป็นไงบ้างครับ
ใช ต่างประเทศตอนนี้กำลังขยายอยู่ค่ะก็มีในส่วนของกัมพูชานะคะสปปลาวก็มีแล้วค่ะ
อืม อืม อืม
คือของเราอะค่ะอยู่ในส่วนของโรงงานผลิตและก็ตัวแทนจัดจำหน่ายและก็รับทำ
อ๋อ
โอ อี เอ็ม ภายใต้แบรนด์ของคุณด้วยค่ะ
อ๋อคือเราจะสร้างแบรนด์ตู้ของเราเองก็ได้
ใช่ก็รับทำ
ถูกไหมฮะ
โอ อี เอ็ม ด้วยค่ะ
อ๋อเอออันนี้ดีนะฮะต้องมีกระบวนการอะไรยังไงฮะ
ค่ะ ก็สามารถที่จะเข้ามาคุยกับทางบริษัทได้เลยค่ะว่าต้องการสั่ง volume เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทำสติกเกอร์เป็นรูปแบรนด์อะไรยังไงสามารถติดต่อได้เลย
อ๋อนะฮะแต่ผมว่าเห็นหลายๆคนบางครั้งก็ไม่ไม่ไม่ค่อยสร้างแบรนด์ตัวเองเท่าไหร่เพราะว่าแบรนด์เนี้ยติดแล้ว
ค่ะ ติดตลาดแล้วค่ะ
ลูกค้าเห็นเดินไปเห็นตู้นี้ก็เดินเข้าแล้วก็เขาเชื่อมั่นแล้วก็เห็นในคุณภาพแล้ว
ใช่ ใช่คือคนไปชิมอ่ะรสชาติจะมาตรฐานเหมือนกันทุกตู้ค่ะแล้วก็พอคนกินรสชาติติดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะถามแล้วว่าไอ้พิกัดตรงจังหวัดนี้มีตรงตู้ไหนบ้างอยากจะไปกดชิม
อืม อืม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ซึ่งต่อไปอะค่ะระบบของเราจะมี จี พี เอส ด้วยลูกค้าสามารถเช็คอีกได้ด้วยค่ะ
ครับ อ่ะนอกจากคนที่ลงทุนแฟรนไชส์แล้วจะสามารถเช็คหลังบ้านของตัวเองผ่านมือถือได้แล้วต่อไปในอนาคตนะฮะก็จะมีแอปพลิเคชันสำหรับลูกค้านะครับว่าฉันไปเที่ยวจังหวัดนี้เนี่ยตู้เนี้ยอยู่ตรงจุดไหนบ้างใกล้ๆเราเพื่อเราจะไปกดทาน
ค่ะ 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 อ่า ใช่ ใช่ค่ะสะดวกสบายมากค่ะ
อืม เออนี้ดีมากนะครับนะและในอนาคตจะมีการพัฒนาสูตรหรือพัฒนาอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมฮะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีในการเพิ่มในเรื่องของตัวกาแฟค่ะตอนนี้อเมริกาโน่ของเราเนี่ยก็มีทั้งสองสูตรมีแบบสูตรธรรมชาติกับสูตรน้ำตาลโตนดด้วยค่ะคือเราจะเน้นในเรื่องของสุขภาพเพราะเทรนด์สุขภาพก็กำลังมาแรง
ครับ อืม ใช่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 นะฮะก็จะตอบโจทย์ทั้งคนที่รักสุขภาพด้วยในปัจจุบันนะครับทีนี้วัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ยต้องรับยังไงฮะจากบริษัท
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็สั่งจากทางบริษัทได้เลยค่ะของเรามีเป็นในส่วนของโรงงานผลิตอยู่แล้วค่ะ
อืมส่วนใหญ่ก็ต้องเอาไปสต็อกมันไว้เยอะๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็แล้วแต่เลยเลยค่ะ คือเราสามารถเช็คจากยอดขายเราได้ ถ้าเราอยู่ไกลอย่างเงี้ยค่ะแนะนำให้สต็อกไว้ดีกว่า เพราะว่าเกิดของขาดตลาดเนี่ยแล้วเดี๋ยวลูกค้าก็จะมาแล้วไม่ได้ดื่ม
อืม ใช่จริงๆผมว่ามันไปเร็วมาเร็วนะ
<laughs> ค่ะ
นะพอใส่ไปปุ๊บแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้วนะผมว่าสต็อกไว้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าการสต็อกเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจนะฮะเพราะว่าในตู้เนี่ยจริงๆแล้วน้ำกับผงเนี่ยแยกกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ใช่เป็นน้ำสำเร็จรูปแล้วเอามาใส่เพื่อกดนะฮะก็จะเป็นน้ำถังเป็นน้ำเปล่าที่เรามาใส่แล้วก็จะมีตัวถังที่เป็นผงนะเมื่อเราหยอดเหรียญไปเนี่ยเขาก็จะผสมผสมผสมนะฮะแล้วก็ลงมา
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ คือผงกาแฟเราจะเป็นซองเป็นมาตรฐานอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ถุงหนึ่งก็ห้าร้อยกรัมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจได้เร็วขึ้นในการลงทุนนะฮะเพราะว่าไม่แพงด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ระยะเวลา สามสี่ เดือนก็น่าจะคืนทุนแล้วมั้งนะฮะแล้วแต่ทำเลผมว่าทำเลในประเทศไทยตอนนี้มีเยอะมากเลยอยู่ที่คุณว่าจะไปลงทำเลไหนนะครับแล้วถ้าเราไปลงทำเลที่ไม่ใช่ที่ของเราเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะคิดกันยังไงฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ คือถ้าเราไปขอเช่าพื้นที่อะค่ะ ส่วนมากจะให้เป็นเปอร์เซ็นต์มากกว่า ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ของยอดขายต่อเดือน
อืม
เพราะว่าตู้ของเราอะค่ะเช็คยอดขายได้ด้วย คือเราสามารถครบทุกเดือนนะคะ
อืม
เราจะมากดเช็คได้ว่าเครื่องดื่มนี้ขายได้กี่แก้ว แล้วก็หัก
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะ
อ๋อนะฮะแต่ถ้ามีเป็นของตัวเองก็จะสบายเลยไม่ต้องเช่าค่าพื้นที่
ใช่ก็ไม่ต้องเสียค่าพื้นที่แล้วก็เก็บกำไรกินยาวๆค่ะ
เออนะฮะอันนี้น่าสนใจมากจริงนะฮะอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปทดลองนะลองกดดูหน่อยนะฮะและจริงๆอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นภายในตู้ด้วยนะเผื่อใครที่เป็นนักลงทุนก็จะได้เห็นว่าเอ้ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงรายละเอียดกันไปแล้วนะฮะสำหรับตู้กาแฟหยอดเหรียญอัตโนมัตินะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองนะฮะวันนี้เรามาดูตู้กันบ้างนะฮะตัวตู้นะฮะคุณพลอยนะครับตัวตู้เนี่ยสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจนะฮะอยากจะซื้อแฟรนไชส์นะครับผมอยากให้ดูด้านในตู้นิดนึง
ค่ะ ได้ค่ะ
นะฮะด้านในตู้เนี่ยอันนี้ก็จะ safety อย่างดีเลยนะนะมีตัวล็อกนะครับพอเปิดเข้าไปด้านในครับนะเราก็จริงๆผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นนะฮะด้านในเนี่ยครับก็จะมีตัวที่เป็นตัวอะไรนะ
ใช่ค่ะ ใส่โถ เออเป็นใส่โถเพื่อใส่ผงกาแฟค่ะ
อ๋อเพื่อใส่ผงกาแฟนะก็จะมีอยู่สาม
สามรสชาติค่ะ
สามรสชาติด้วยกันนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่ใส่แก้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ง่ายๆกระบวนการไม่ได้มีอะไรนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้อันนี้เป็นฝั่งคนที่ซื้อไปแล้วว่าเราจะบริหารจัดการอะไรยังไงนะครับมาฝั่งผู้บริโภคกันหน่อยนะการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะฮะก็แค่ดึงตัวนี้ออกมานะครับผมอยากลองทานดูคุณพลอย
ค่ะ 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 ได้เลยค่ะ
นะฮะเป็นโกโก้แล้วกัน
ได้ค่ะเดี๋ยวหยอดเหรียญ
นะเราก็เพียงแค่หยอดเหรียญไปสิบบาท
ใช่ค่ะ อ่า เดี๋ยวลองให้
ดูกระบวนการทำงานนะฮะคุณผู้ชมครับขั้นตอนการทำงานก็คือง่ายๆครับอันดับแรกนะฮะเรามีเหรียญสิบหยอดลงไปตรงนี้นะครับ
คุณโยได้หยอดเลย ใช่ค่ะ
พอเราหยอดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
หลังจากนั้นเลือกรสชาติเลยค่ะ
ขั้นตอนต่อไป เราก็เลือกที่ตัวรสชาติครับเป็นโกโก้นะฮะ
นี่ค่ะ แก้วจะหล่นลงมาอัตโนมัติค่ะ
นี่ครับ แก้วจะหล่นอัตโนมัตินะฮะแล้วโกโก้เองเนี่ยระบบข้างในก็จะทำงานตามกระบวนการ
ใช่ค่ะ รอเพียงสิบวินาทีเท่านั้นค่ะ
นะครับ สิบวินาทีตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อมันจะมีเสียงเตือนถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีเสียงเตือนเสร็จแล้ววิหอมเลยอ่ะ นี่หอมตั้งแต่ยังยังไม่ได้เอาออกมาเลยนะฮะ
เต็มแก้ว ใช่ค่ะ
แล้วก็ปิดไปแค่นี้ ผมจะบอกคุณผู้ชมนี้ครับ เห็นแก้วแบบนี้นะฮะ สิบ บาท ไม่ได้ครึ่งแก้วนะ
เต็มแก้วค่ะ
เต็มแก้วเลยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิกำลังดีโดยที่เราแบบไม่ต้องเป่าก็ได้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ดื่มได้เลยค่ะ
ครับ ผมขออนุญาต
ได้ค่ะ
อื้อหือ
เข้มข้นไหมคะ
เข้มข้น เข้มข้นแล้วหอมแล้วก็นุ่มด้วย
ค่ะ
นะฮะ ฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจผมอยากบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งธุรกิจแฟรนไชส์ที่น่าสนใจ
ค่ะ
นะฮะ คนลงทุนตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยผมว่าอีกไม่เท่าไหร่ก็จะหมื่นสาขาแล้วมั้ง
ค่ะ
นะฮะ เทียบเท่ากับโอ้โห ตอนนี้เนี่ยร้านสะดวกซื้อเนี่ยมีหลายหมื่นสาขาทีนี้ความสะดวกสบายของคนที่ทำธุรกิจตัวนี้นะครับ
ค่ะ
หรือผู้บริโภคเองก็ได้รับความสะดวกสบาย หนึ่งแก้วเท่านี้กำลังพอดีเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
สำหรับการดื่มในแต่ละวัน
ใช่ค่ะ
นะครับ คุณผู้ชมครับน่าลงทุนมากๆเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็เราไม่ต้องแบบไปเหนื่อยบริหารจัดการอะไรมากมายนะฮะคุณพลอยครับมารายการของเราทั้งทีโปรโมชั่นเป็นยังไงฮะ
ค่ะ
สิทธิพิเศษ
ค่ะ แน่นอนค่ะว่ามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่ดูรายการ Smart เอส เอ็ม อี อยู่แล้วนะคะ สำหรับคนที่โทรเข้ามาและแจ้งว่ามาจากรายการ Smart เอส เอ็ม อี นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นซื้อเจ้าของแฟรนไชส์นะคะ หนึ่ง ตู้ค่ะ จะแถมผงกาแฟให้นะคะ ปกติ สิบสอง ถุง
ครับ
จะเพิ่มให้เป็น ยี่สิบสี่ ถุงนะคะ
โอ้
แล้วก็แก้วให้ ห้าร้อย ใบค่ะ
อืม
ห้าร้อย ใบขายใบละ สิบ บาท ก็ได้กำไร ห้าพัน บาทเต็มๆแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็สำหรับคนที่ซื้อ ห้า ตู้ขึ้นไปนะคะ จะแถมฟรีให้อีก หนึ่ง ตู้ค่ะ
โห
ค่ะ
ห้าแถมหนึ่ง
ใช่ค่ะ คือ ห้า แถม หนึ่ง คือแถมตัวเครื่องข้างในให้ตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะยกไปจัดเบรกทำสัมมนาต่างๆได้เลยค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ผงกาแฟเนี่ยจากที่ให้ ห้าร้อย แก้วก็จะเป็นให้ เอ่อ สองพัน ใบค่ะ
โอ้นะฮะย้ำกันอีกทีหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าคนที่ซื้อหนึ่งตู้
ค่ะ
นะครับ จะได้ผงกาแฟเท่าไหร่นะฮะ
ยี่สิบสี่ ถุงแก้ว ห้าร้อย ใบค่ะ
อ่าจากปกติ
จากปกติ สิบสอง ถุงแก้ว สามร้อย ใบ
โอ้โห เพิ่มเป็นเท่าตัวเลยนะฮะแล้วคนที่ซื้อห้าตู้ก็สุดคุ้มจริงๆ
ค่ะ ใช่ ก็คือ
ห้าตู้แถมอีกหนึ่งตู้
ห้า ตู้แถม หนึ่ง ตู้ และได้รับแก้วกาแฟนะคะ ได้จาก ห้าร้อย ใบเป็น สองพัน ใบค่ะ
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
เฉพาะ สิบ ท่านแรกเท่านั้นนะคะ
แค่สิบท่านแรกด้วยนะฮะ สิบท่านแรกสำหรับหนึ่งตู้
สิบ ท่านแรกสำหรับ ห้า ตู้ค่ะ
สำหรับห้าตู้นะฮะ
ค่ะ
แต่สำหรับคนที่ซื้อหนึ่งตู้ล่ะฮะ
ก็ได้โปรโมชั่นนี้ปกติเลยค่ะ แต่ว่าต้องแจ้งว่ามาจากรายการ
อ่า
Smart เอส เอ็ม อี นะคะ
อ่า นะฮะ คุณผู้ชมครับ ใครที่ดูรายการของเราอยู่นะฮะ โทรไปได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง หก สอง แปด สอง สาม นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด สอง สาม หก สาม หก เก้า สอง แปด ค่ะ
ครับ ฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะฮะ อยากจะเอาไปเป็นอาชีพเสริม ผมว่าไปเป็นอาชีพเสริมก็ได้
ค่ะ
คุณมีอาชีพหลักอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็ซื้อแฟรนไชส์ไป เอาไปตั้งที่ไหนก็ได้บริหารจัดการง่ายนะครับหรือมีคนที่บ้านก็ช่วยกันดูแลไปนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อไปหนึ่งตู้แล้วก็ต้องมาซื้อตู้ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าอย่างแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
นะครับ แต่ถ้าใครมีทุนหน่อยเนี่ยนะฮะ เอาไปเลยครับนะฮะ เท่าไหร่นะ
ก็ซื้อ ห้า ตู้ไปเลยค่ะ แถม หนึ่ง ตู้
ห้าแถมหนึ่งคุณได้ไปหกตู้โอ้โหวางกระจายไปได้เลยนะครับรายได้ต่อเดือนเนี่ยนะฮะโอ้โหแป๊บเดียวเองนะครับแล้วก็ระยะเวลาคืนทุนนะครับประมาณ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สามถึงสี่ เดือนนะฮะก็ได้ระยะเวลาคืนทุนกลับมาแล้วนะครับฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดสนใจตอนนี้นะครับผมอยากให้ติดต่อเข้าไปได้เลยนะฮะรายละเอียดต่างๆทีมงานรอพร้อมอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
การเริ่มต้นธุรกิจนี้ไม่ยาก
ใช่ค่ะ
ง่ายๆต้องใช้เอกสารอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
ก็ใช้บัตรประชาชนกับอ่าหน้า Book Bank ค่ะ ทุกครั้งที่สั่งซื้อผงเดี๋ยวเราจะมี cashback คืนให้ด้วยค่ะ ได้รับส่วนลดด้วยค่ะ
อืม อืมอืมนะครับอ่ะอยากให้คุณพลอยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับคนที่สนใจและดูรายการของเราอยู่ครับ
ค่ะ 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 ก็โปรโมชั่นนะคะสำหรับคนที่โทรเข้ามานะคะ และบอกว่ามาจากรายการ Smart เอส เอ็ม อี นะคะ ได้รับโปรโมชั่นพิเศษเลยค่ะ จากปกตินะคะ ผงกาแฟให้ สิบสอง ถุง เราจะเพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ ถุงค่ะ แก้วจาก สามร้อย ใบนะคะ จะให้ ห้าร้อย ใบค่ะ ขายแก้วละ สิบ บาทก็ได้กำไร ห้าพัน บาทเต็มๆค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับคนที่ซื้อ ห้า ตู้ขึ้นไป จะแถมให้ฟรีอีก หนึ่ง ตู้ค่ะ เป็นเครื่องสีขาวข้างในนี้นะคะ สามารถนำออกจัดเบรกสัมมนาได้ด้วยค่ะ แล้วก็ผงกาแฟนะคะ เราจะให้มากกว่าเดิมอีกหลายเท่านะคะ ในส่วนของแก้วกาแฟก็จะให้เพิ่มนะคะ เป็นตู้ละ สองพัน ใบค่ะ จากปกติ ห้าร้อย ใบค่ะ
ครับฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดโอกาสนี้ไม่ได้มีบ่อยๆแล้วก็จำกัดสิทธิ์ด้วย
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าซื้อ ห้า ตู้แถม หนึ่ง ตู้นะคะ จะจำกัดเฉพาะ สิบ ท่านแรกเท่านั้นค่ะ
ครับนะฮะฉะนั้นใครที่อยากจะลงทุนเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ตั้งได้หลายที่เนี่ยนะฮะก็ลงทุนไปเลยห้าตู้แถมหนึ่งตู้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจ่ายเพียงห้าตู้ท่านได้หกตู้นะฮะแล้วก็สิทธิพิเศษต่างๆมากมายสิบท่านแรกเท่านั้นนะครับส่วนใครที่จะเริ่มต้นหนึ่งตู้นะฮะก็เพียงบอกว่ามาจากรายการ
ได้ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม อี Smart Service นะครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็จะได้เพิ่มนะฮะตัวผงกาแฟเนี่ย
ค่ะ
จากสิบสองถุง
เป็น ยี่สิบสี่ถุงค่ะ
เป็นยี่สิบสี่ถุงแล้วก็ได้เพิ่มแก้วไปอีกด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดสนใจรีบโทรมาด่วนๆเลยนะครับอย่างที่คุณพลอยบอกไปนะครับนะฮะว่าในเรื่องของทำเลอะไรต่างๆเนี่ยสำคัญไหมสำหรับธุรกิจตัวนี้
ค่ะ คือทำเลสำคัญจุดหนึ่งค่ะ แต่ว่าอย่าให้มองแต่ว่าหาทำเลก่อนแล้วค่อยลงทุนนะคะเพราะว่าเคยเจอหลายเคสเหมือนกันที่บอกว่าเดี๋ยวหาทำเลก่อนแล้วก็มีอีกเจ้าที่หาทำเลอยู่ใกล้ๆกัน
อืม ครับ อืม
แต่เขามี
เขามองไว้แล้วแต่เขามีตู้อยู่แล้ว
ใช่แต่เขามีตู้ขนมาพร้อมลงเลยอะค่ะพอเขาลงเสร็จปุ๊บทำเลที่เราหาเนี่ยเราไม่ได้แล้วต้องไปหา
อืมอืมอืม คุณพลอยอยากแนะนำบอกให้เอาตู้ไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะว่าโปรโมชั่นพิเศษแบบนี้ไม่มีอีกแล้วท่านเอาตู้ไว้ก่อนทำเลหาไม่ยากสำหรับการลงเครื่อง
ใช่ค่ะ ใช่
กาแฟอัตโนมัติ
เดี๋ยวนี้คือไปติดต่อที่ไหนมีแต่คนอยากจะให้เอาตู้กาแฟของเราไปลง เพราะว่าตู้กาแฟของเรายังเสริมยอดขายธุรกิจของเขาได้ด้วยค่ะ
อ๋อ อืมอืมอืมเออเออ
บางทีคนมารอต่อแถวก็ได้กดดื่มอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับเออสำหรับใครที่มีร้านอยู่แล้วก็สามารถเอาตู้ตัวนี้เข้าไปเสริมได้
ใช่ค่ะ
เผื่อคนมากดกาแฟมองเห็นเฮ้ยอันนี้ฉันก็ต้องการเผื่อสินค้าอื่นๆก็ต้องการด้วยก็สามารถเพิ่มยอดขายด้านอื่นไปได้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเออเออนะฮะอ่ะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับผมฝากเอาไว้เลยนะฮะให้ท่านรีบติดต่อเข้ามาด่วนนะครับเพราะว่าไม่ได้ทุกท่านนะฮะซื้อห้าตู้ได้ถึงหกตู้นะครับโอกาสไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับวันนี้เนี่ยคุณพลอยนะเอาโอกาสนี้มามอบให้สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจอยากจะเริ่มต้นที่จะลงทุนวันนี้ขอบคุณคุณพลอยมากๆนะฮะที่ให้เกียรติรายการของเรานะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆกันต่อครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ